สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับรัสเซียอังกฤษเยอรมันแล้วก็ดาวโจนส์นะคะ อันนี้หุ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวลองติดตามชมนิดนึงนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูย้อนหลังของเมื่อวานก่อนนะคะ ว่าผลงานนาคาพารวยเป็นยังไงกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลรัสเซียมันออก 287 กับ 83 นะคะ เมื่อวานนี้มันเข้าตัวเด่น 7 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครไล่เลข 7 นะคะ จะได้ 7887 ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบเลข 8 ตามหน่วยเลขไล่นี้ก็จะได้ตัว 83 ไปด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นอังกฤษนะคะ เมื่อวานมันเข้าเด่น 6 นะคะ ผลมันออก 661 กับ 98 นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไล่เลข 6 เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะได้ 61 ไปด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นเยอรมันนะคะ มันเข้าตัว 6 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ผลมันออก 379 กับ 76 นะคะ ตรงนี้ถ้าใครชอบเลข 6 ก็ได้ 67 ไปด้วยนะคะสำหรับหุ้นเยอรมันเมื่อวานนี้นะคะ ต่อไปหุ้นดาวโจนส์นะคะ มันออก 526 กับ 44 นะคะ ได้ตัวเด่น 4 ค่ะ เมื่อวานนี้ใครชอบแนวเลขไล่เลข 4 ได้ตัวเบิ้ล 44 ด้วยนะคะ ต่อไปมาดูเจาะรวม 4 ลัดนะคะ มันเข้าตัวเด่น 3 4 6 นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าเลขเบิ้ล 44 นะคะ แนวเลขไล่นะคะ ใครชอบเลข 3 นะคะ ได้ 38 เมื่อวานนี้นะคะ ชอบเลข 4 ก็ได้ 44 นะคะ ชอบเลข 6 ก็ได้ 67 61 นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าปังอยู่นะคะ ช่องเจาะรวม 4 ลัดตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ 4 ลัดเลยเนาะ ต่อไปนะคะไปดูนะคะสถิติวันที่ 24 เดือน 4 นะคะว่าผลมันจะออกอะไรนะคะ หุ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ ขออนุญาตปรับให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนิดนึงนะคะ หุ้นรัสเซียประจำที่ 24 เดือน 4 นะคะนาคาพารวยเจาะได้ 890 นะคะ เจาะเน้น 898090 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เลขเบิ้ลนะคะ ค่อยๆดูนะคะ ต่อไปหุ้นเยอรมัน เด่น 0 เด่น 1 เด่น 2 นะคะ เจาะเน้น 1 2 1 0 2 0 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นอังกฤษนะคะ เจาะเด่น 2 3 4 นะคะ เจาะเน้น 2 3 2 4 3 4 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นดาวโจนส์นะคะ เด่น 7 เด่น 8 เด่น 6 นะคะ เจาะเน้น 7 8 7 6 8 6 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเจาะรวมมิตร4ลัดตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ ไม่อยากคิดอะไรมากวัดดวงนะคะแทงช่องเดียวได้4รัฐก็ลองดูตรงนี้ก็ได้นะคะมี8มี0มี2มี7นะคะ เจาะเน้น8 9 0 1 2 3 7 8นะคะอย่าลืมมองตัวกัน3ตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้นะคะวันนี้นะคะ3รัฐ1ดาวโจนส์นะคะให้เพื่อนๆปังๆนะคะรับทรัพย์นะคะตอนหุ้นสุดท้ายก่อนหลับก่อนนอนนะคะตรงนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งนะคะแนะนำได้ทุกคลิปนะคะข้างใต้คลิปตรงไหนท่านชอบตรงไหนไม่ชอบอะไร บอกกล่าวกันได้นะคะถ้านาคาพารวยเห็นจะรีบตอบอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะใครยิ่งแชร์ก็ยิ่งรวยนะคะใครยิ่งกดติดตามก็ยิ่งถูกทุกวันนะคะอันนี้สโลแกนใหม่ดีกว่านะคะตรงนี้เนาะยิ่งแชร์ยิ่งรวยนะคะยิ่งทำบุญยิ่งถูกทุกวันนะคะใครทำบุญเยอะก็ยิ่งถูกทุกวันนะคะถูกเล็กถูกน้อยก็คุณก็แบ่งปันนะคะทำบุญนะคะให้วัดนะคะให้ตามสถาน สังเคราะห์สัตว์พวกสงเคราะห์สัตว์พวกนี้ค่ะพวก ตู้หยอดเด็กยากไร้อะไรถ้าคุณทำได้ก็หยอดไปเลยนะคะเราจะได้ร่วมกันเจาะให้มันโดนกันทุกหุ้นทุกวันอย่างนี้ตลอดไปนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีสำหรับหุ้นสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะปังๆแล้วก็รวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ